สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับณตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่ตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนทางหลวงนะครับเส้น325ครับจะวิ่งไปสู่ตลาดน้ำดำเนินนะครับผมด้านหน้าตรงเนี้ยครับจะเป็นตลาดป้ายตลาดน้ำคลองลัดพีสังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าถึงป้ายนี้นะครับนั่นหมายความว่าถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นฝั่งขาออกจากเส้นบางแพนะครับอยู่เยื้องกันนะครับประมาณ80 เมตรนะครับตรงนั้นคือปั๊มเชลนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่ดินริมถนนไว้สำหรับการทำธุรกิจนะครับหรือว่าจะสร้างบ้านริมถนนหรือจะเก็บเอาไว้เก็งกำไรนะครับผมมาแนะนำแปลงนี้เนื้อที่เต็มนะครับ1ไร่กับอีก11 ตารางวานะครับถมเสร็จสับเรียบร้อยไฟฟ้ามีผ่านนะครับน้ำประปาก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผม โอ้วันนี้รถแบบเยอะมากนะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยจะอยู่ใกล้กับเส้นถนนเพชรเกษมนะครับเพียงแค่11 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับแปลงนี้ครับที่เรากำลังบอกขายนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าทำถมทางเข้ามาเชื่อมต่อเสร็จสับกับแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วที่ดินแปลงนี้ครับมีรัศมีถนนเหลือนะครับอีกประมาณราวๆ8 เมตรนะครับตรงนี้ฝังท่อลูกเบิ่มเลยนะครับผมสำหรับไหล่ถนนนะครับแล้วเข้ามานะครับในบริเวณแนวเขตของที่ดินแปลงนี้นะครับนี่เลย แปลงนี้สวยๆเลยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเกือบจัตุรัสเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่ว่าแปลงนี้ครับติดกับถนน325เนี่ย ตรงส่วนที่ติดถนนนะครับเป็นฝั่งด้านทิศตะวันตกจะมีหน้ากว้างนะครับถึง40 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมส่วนความลึกนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับจะมีความลึกอยู่ที่36 เมตรความลึกทางด้านทิศใต้ครับอยู่ที่45 เมตรแล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกด้านหลังเลยนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ที่41 เมตรครับผมแปลงนี้เดี๋ยวผมจะพาดูแนวเขตนะครับของแต่ละจุดนะครับให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับแต่ว่าแปลงเนี่ยสำหรับใครที่สนใจนะครับผมว่าเหมาะสำหรับการทำธุรกิจมากเพราะว่าห่างจากตัวกรุงเทพเนี่ยเพียง86 กิโลเมตรครับ แล้วก็เข้ามาจากสี่แยกบางแพนะครับเพียงแค่11กิโลเมตรแปลงนี้จะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ว่าจุดทำเลเนี่ยดีเหมาะสำหรับการเก็บไว้เก็งกำไรหรือการทำธุรกิจในอนาคตนะครับแล้วด้วยความที่ว่าเขาถมให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาทำอะไรต่อเยอะนะครับตรงนี้ครับจะเป็นแนวขอบเขตของเรานะครับจะมีตัวแนวเสาเขตนะครับแล้วก็ปักเสาขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดและทางด้านหลังนะครับก็จะมีปัจจุบันเนี่ยผมเห็นมันเป็นร่องน้ำอยู่นะครับผมแต่ว่าร่องน้ำนั้นน่ะไม่ใช่ร่องน้ำสาธารณะแต่ว่าเป็นร่องน้ำในที่แปลงของคนอื่นเขานะครับซึ่งเราก็มีแนวขอบเขตนะครับให้เห็นชัดเจนมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรังวัดสอบเขต คือสบายใจได้นะครับแปลงนี้ได้เนื้อที่ครบแน่นอน1ไร่กับอีก11ตารางวานะครับผมแล้วผมเห็นนะครับมีด้านข้างๆกันตรงเนี้ย เขากำลังสร้าง เป็นร้านอะไรบางอย่างแต่เขาบอกได้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยครับเตรียมตัวที่จะเจริญได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าซื้อไว้เนี่ยผมว่ามองเห็นกำไรอยู่นะครับในอนาคต ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงช่วงบริเวณด้านหลังแล้วนะครับผม ด้านหลังตรงเนี้ยมันก็จะเป็นร่องน้ำตามที่ผมแจ้งตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับแล้วตรงเนี้ยเขาก็จะมีตัวแนวเขตนะครับปักขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับมีเอาไม้ลวกนะครับมาปักไว้มีถุงแล้วก็มีเสาพ่นสีแดงๆเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยได้เห็นแนวขอบเขตนะครับจากที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้ที่แปลงเนี่ยถมสูงขึ้นมาเนี่ยเป็นเมตรเลยทีเดียวนะครับผมทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับเราก็จะตั้งเสาเอาไว้เป็นเสาตัวขาวๆสูงประมาณราวๆ2 เมตรนะครับโผล่พ้นจากตัวรางน้ำขึ้นมานะครับผม ตรงนี้เราก็จะมองเห็น แนวเขตนะครับได้อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับเนี่ยขนาดที่ว่าผมยังลงไม่ถึงพื้นเก่านะครับตัวผมเนี่ยหายไปมากกว่าครึ่งตัวแล้วนะครับผมเดินขึ้นมา แปลงนี้เลย สำหรับแปลงนี้นะครับ1ไร่11ตารางวาตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ริมถนน325ฝั่งขาออกจากบางแพเพื่อที่จะมุ่งตรงไปสู่ตลาดน้ำดำเนินตลาดน้ำดำเนินนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลดำเนินห่างจากเราเนี่ย13กิโลตัวตลาดน้ำ16กิโลนะครับผม คนที่สนใจนะครับสามารถโทรหาเจ้าของเขาโดยตรงเบื้องต้นเนี่ยเขาเปิดราคาขายมานะครับอยู่ที่5.5 ล้านถมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้สวยๆนะครับจุดทำเลนะครับที่กำลังจะมีความเจริญเข้ามาแบบนี้นะครับโทรหาเจ้าของที่คุณชูเกียรตินะครับผมเบอร์โทรนะครับ ดูโพยแป๊บหนึ่ง086ครับ แล้วก็เลข0ทั้งหมด5ตัวนะครับตามด้วย48ครับขอย้ำอีกทีนึงครับ086เลข0อีก5ตัวนะครับแล้วก็ลงท้ายด้วย48คุณชูเกียรตินะครับผม สำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยจากลากันแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย